เฮ้ยมันคือสิ่งที่เรารักอะเราก็เลยอยากที่จะให้มันแบบมีอยู่ตลอดเพราะว่าไม่อยากขาด พอขาดปุ๊บวิชามันก็ห่างหายอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งเขาก็เห็นว่าเฮ้ยเหมาะสมกับเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเขาก็เฮ้ยมาลองคุยกันดูอะไรเงี้ยครับ
หรือว่าตั้งใจเออ
in case นะบางคนคือเขาจะมองว่าเอาพูดตรงอีเวนต์ก็โชว์ตัวดีกว่า
ใช่ใช่
ละครมันใช้เวลาเยอะกว่าแต่เราชอบที่จะเล่นละครมากกว่า
ใช่ครับใช่ผมชอบเล่นละครมากกว่าคือรู้สึกว่าคืองานจ้างใช่แหละคือเราก็อยากไปคือมันก็เฮ้ยเราได้ไปเจอแฟนๆเราได้ไปเจอคนที่แบบเฮ้ยเราไปมอบความสุขให้เนาะ
อ๋อ มันได้เงินเยอะ ค่ะ ค่ะ
แต่พอมันคือต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นผมคนรู้จักได้เพราะละครเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทิ้งมันเราจะไม่ทิ้งวิชาที่เราเฮ้ยเคยเรามองย้อนกลับไปเมื่อตั้งแต่เราเริ่มนับศูนย์น่ะเราเริ่มต้นมาแค่ไหนจนวันนี้เราเห็นสิ่งที่เราพัฒนาแล้วอะแล้วเราอยากพัฒนาให้มันมากกว่านี้
อืม อืม
เรามีความตั้งใจว่าเฮ้ยผู้ใหญ่เห็นเราไว้ตั้งแต่ศูนย์น่ะผมอยากทำให้ทุกคนแหละไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ในช่องหรือว่าใครนะครับก็คือทุกๆคนแหละได้เห็นว่าเฮ้ยจากเด็กที่คนนั้นเริ่มจากศูนย์เฮ้ยทุกวันนี้มันเฮ้ยนี่เหรอได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
ความอยากพิสูจน์ตัวเองของเรามันแรงกล้าขนาดไหนพี่ตง
ก็ไม่หยุดครับก็คือไม่เคยหยุดเลยไม่เคยหยุดเลยมาตั้งแต่วันทองเหมือนที่คนบอกว่าโหโด่งดังมากเลยพระวัยนี้ดังทั่วประเทศเลยแต่ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่พอแค่นี้มันยังหยุดไม่ได้ ถ้าเราหยุดแล้วเราหยุดกับคำชมนั้นน่ะมันจะจบแล้วนะถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไงประสบความสำเร็จแล้วนี่ไงคือสิ่งที่เราตั้งใจ ก็จบแล้วแต่ว่าสำหรับผมอะผมคิดว่าเฮ้ยมันยังหยุดแค่นี้ไม่ได้มันยังไม่พอ นี่เรายังไม่ประสบความสำเร็จนะมันต้องมากกว่านี้
อืม
อย่างคุณชายอย่างเงี้ยคนก็แห่ชมมีเฮ้ยอย่างดีอย่างนั้นอย่างดีอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือคำชมเนี่ยก็คือเฮ้ยผมรับไว้ขอบคุณมากๆและผมดีใจมากมันคือส่วนหนึ่งที่จะเป็นกำลังใจให้ผมมาพัฒนา แล้วผมก็อยากที่จะแบบพัฒนามากกว่านี้อีก
ค่ะมี challenge ไหมคะเป้าหมายสำคัญแบบบางคนอาจศิลปินบางท่านอยากจะได้รับรางวัลสักทีในชีวิตอย่างเราอยาก
มีครับมี
คาดหวังยังไงบ้างพี่ตง
อย่างเรา
อยากรับถึงขั้นนาฏราชเลยนะ
โอ
โห
จริงๆ
้
อันนี้ความฝัน
จริงๆ
เออเออ
สูงสุดเลยเหรอ
จริงๆใช่ครับใช่ครับคือไม่ใช่แค่นาฏราชก็คือหลายๆรางวัลเนี่ยครับที่เราเคยนั่งดูทีวีอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าสักวันนะถ้าเราแบบได้มีโอกาสได้ขึ้นเวทีบ้างอะไรเงี้ยผมจะมันคงจะเป็นสิ่งที่เราแบบดีใจมากๆอ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตภูมิใจอะไรเงี้ยครับคือตอนวันทองก็มีโอกาสที่เหมือนผู้กำกับพี่สันไปรับแทนด้วยแล้วก็มีเข้าชิงด้วยอะไรเงี้ย
เข้าชิง
ก็รู้สึกว่า อีกนิดนึงนะอยากมีโอกาสก็คือเลยว่าปีหน้าเนี่ยตั้งใจว่าจะเต็มที่ให้มากกว่านี้จากที่เต็มที่มา เป็นร้อยอีก
คือรักการแสดงคือแบบอาจจะไม่ใช่ว่าตรงๆรักการแสดงขนาดนี้นะ
รักครับรักก็คือรักรักจริงๆคือรู้สึกว่าตอนแรกอ่ะเหมือนทุกคนอยากจะรู้ว่าผมมาเริ่มจากศูนย์จริงๆไม่มีความรู้เลย
อืม
แล้วก็กดดันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ที่ของเราด้วย แต่ว่ามันเกิดจากด้วยคนรอบข้างเนาะไม่ว่าจะผู้กำกับไม่ว่าจะ
อืม
หรือว่าเป็นรุ่นพี่ในช่องหรือว่าผู้ใหญ่ในช่องอ่ะเป็นเหมือนเป็นแรงผลักดันผมอ่ะแล้วก็หนึ่งเลยสิ่งที่คิดคือเพื่อแม่
อืม อ๋อ
แม่คือนั่งดูละครกับผมเมื่อก่อนเนาะตอนเด็กๆ2 ทุ่มเนี่ยต้องมานั่งดูหน้าจอทีวีแล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการเล่นละครมันแล้วผมไม่ได้อยู่กับแม่หลังจากที่ผมมากรุงเทพอ่ะเฮ้ยแม่ผมจะได้นั่งดูผมเล่นเหมือนเมื่อก่อนจากที่เด็กคนนึงนั่งดูกับแม่ ก็เลยอยากอยู่ในจอแบบนี้ให้แม่ได้ดูละครผมครับ
เคยเล่าให้